จากกรณีที่กลุ่มไอลอว์นะครับนำรายชื่อประชาชนกว่า หนึ่งแสน รายชื่อนะครับสนับสนุนร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนเดินขบวนจาก สถานีรถไฟฟ้าเตาปูน ไปยังอาคารรัฐสภาเกียรติกายนะครับเพื่อต้องการยื่นร่างและก็รายชื่อของประชาชนให้กับ สภาได้ทำการพิจารณาและต้องการยื่นให้ถึงมือกับประธานชวนนะครับ ก็เดินกระบวนกันไปนะครับแต่พอไปถึงแล้วประธานชวนไม่ได้ออกมาพบ โดยให้เหตุผลว่าติดภารกิจติดภารกิจก็เลยทำให้ผู้ชุมนุมนั้นเกิดความไม่พอใจแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งรายชื่อแล้วก็เนื้อหาของร่างรัฐธรรมนูญนะครับก็ถูกส่งไปยังสำนักเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรนะครับอุปสรรคของ ร่างรัฐธรรมนูญที่ลงชื่อโดยประชาชนนั้นก็คือ เรื่องการตรวจสอบรายชื่อกว่า หนึ่งแสน คนจริงๆใช้แค่ ห้าหมื่น คนนะครับแต่ก็ต้องใช้เวลาในการตรวจสอบความถูกต้องจึงเป็นที่กังวลว่าร่างของประชาชนที่ว่านั้นเนี่ยนะครับจะเข้าหรือว่าถูกบรรจุในญัตติเนี่ยไม่ทันร่างของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก่อนหน้านี้นั่นเป็นประเด็นหนึ่ง แต่ไฮไลท์ของเมื่อวานนี้ที่หลายคนโฟกัสนั่นก็คือระหว่างทำกิจกรรม อยู่ที่หน้าอาคารรัฐสภานะครับได้เกิดเหตุการณ์ความวุ่นวายขึ้นสืบเนื่องจากว่ามีทหารนอกเครื่องแบบย้ำว่าเป็นทหารนอกเครื่องแบบจำนวนสามคนนะครับเข้ามาล็อกตัวแนวร่วม ผู้ที่ทำการเคลื่อนขบวน หรือว่าแนวร่วมกลุ่มไอลอว์นะครับโดยอ้างว่าทำการถ่ายภาพป้ายของกองพันทหารม้าที่สี่รักษาพระองค์ซึ่งเป็นป้าย ที่อยู่ระหว่างทางที่เดินขบวนไปยังอาคารรัฐสภาเกียรติกาย พอมาล็อกบอกว่าถ่ายรูปป้ายของกองพันทหารม้าที่สี่รักษาพระองค์ได้อย่างไร จึงสั่งให้ลบ เท่านั้นแหละครับก็ทำให้เหตุการณ์ความวุ่นวายมันเกิดขึ้นเพราะกลุ่มผู้ชุมนุมก็ไม่พอใจนะฮะไม่พอใจแน่นอนครับพฤติกรรม คือต้องใช้คำว่าป่าเถื่อนได้เลยนะครับมานอกเครื่องแบบผู้ชุมนุมก็ล้อมแล้วพยายามที่จะให้ทหารนอกเครื่องแบบทั้งสามนายเนี่ยชี้แจง เอาว่าเป็นตัวจริงเสียงจริงก่อนเพราะทุกวันนี้ใครเป็นโจรใครเป็นเจ้าหน้าที่ใครเป็นผู้ร้ายใครเป็นพระเอกเนี่ยนะครับมันดูกันยากเหลือเกิน ทั้งนี้ ทหารก็ เอารูปในใน ในบัตรซึ่งถูกถ่ายเก็บไว้ในโทรศัพท์มือถือมายืนยันว่าเป็นยศสิบตรีอะไรก็ว่ากันไป นะครับแต่ผู้ชุมนุมก็ยังไม่ยอมว่าคุณมีสิทธิ์อะไรที่จะมาล็อกตัวคุณมีสิทธิ์อะไรที่จะมาสั่งให้ลบภาพในโทรศัพท์มือถือทั้งรูปร่างหน้าตาการแต่งตัวต้องบอกว่าน่ากลัวนะครับแบบนี้ ต้องใช้คำว่าน่ากลัว พูดแบบนี้ได้เลยนะฮะคุณผู้ชมครับ หลังจากนั้นมีตำรวจจากสน.บางโพซึ่งรับผิดชอบในพื้นที่เนี่ยเข้ามาควบคุมสถานการณ์และบอกว่าให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยไปเคลียร์กันที่โรงพัก พอไปถึงโรงพักเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ มันมีเหตุการณ์บางอย่างที่แปลกประหลาดมาก เพราะตอนอยู่หน้าอาคารรัฐสภาเนี่ยทหารนอกเครื่องแบบสามนายบอกว่านายสั่งมานะ บอกว่านายเป็นคนสั่งมา แต่พอไปถึงโรงพักไม่รู้อะไรดลจิตดลใจ บอกว่านายไม่ได้สั่งไอ้ที่ทำไปเองโดยพลการทำไปเองทั้งหมด จากนายสั่งมากลายเป็นใจสั่งมาซะงั้น <laughs> จากนายสั่งมากลายเป็นใจสั่งมาซะงั้นนะครับโดยบอกว่าทำไปโดยพลการ เพราะไม่พอใจที่หนึ่งในกลุ่มผู้ชุมนุมยกโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่าย รูปป้ายกองพันทหารม้าที่สี่รักษาพระองค์ แค่ถ่ายรูปนะคุณผู้ชมครับยังไม่ได้ไปทำแมวอะไรเลยเนี่ยนะ แค่ถ่ายรูปเป็นอะไรเฮ้ย นะซึ่งตำรวจเองก็ยังฟันธงลงไปเลยนะครับว่าการถ่ายรูปเฉยๆโดยเฉพาะการถ่ายรูป ออกไปจากด้านนอก ถ่ายรูปป้ายสถานที่ราชการทั่วไปเนี่ย ไม่ผิดครับ จะผิดก็ต่อเมื่อเอาไปทำอย่างอื่นน่ะเช่น เอาไปตัดต่อเอาไปใส่ร้ายเอาไปดูหมิ่นเอาไปโจมตีเอาไปทำนู่นทำนี่ ถ่ายเก็บไว้เฉยๆหรือถ้าเขาจะถ่ายโพสต์แล้วเขาโพสต์ชมขึ้นมา โพสต์ให้เป็นข้อมูลประวัติความรู้ของกองพันทหารม้าที่สี่รักษาพระองค์ขึ้นมาล่ะ อันนี้แค่ถ่ายรูปนะครับคุณผู้ชมครับถึงขนาดปรีมาล็อกเลยนะครับแล้วสั่งลบเลยนะครับ ตำรวจก็บอกว่าไม่ผิด พอไม่ผิดเสร็จปุ๊บตำรวจก็บอกว่าคุณนั่นแหละผิดก็ต้องชื่นชมตำรวจนะฮะ ตำรวจสน.บางโพก็บอกว่าก็ต้องดำเนินคดีกรณีที่มาล็อกมาควบคุมตัวชาวบ้านชาวช่องโดยพลการแบบนี้ไม่ได้ แต่คดีก็อย่างว่าแหละครับเป็นทหารก็ต้องเข้าสู่ กระบวนการของอัยการศาลทหารและขึ้นสู่การพิจารณาของศาลทหารกันต่อไป ก็เป็นกระบวนการยุติธรรมของทหารเขาคุณผู้ชมครับ หลังจากนั้นพอเคลียร์กันปุ๊บพอดำเนินคดีกันปั๊บ ทาง ทหารนอกเครื่องแบบทั้งสามคนก็ขอโทษ แนวร่วมกลุ่มไอลอว์ แล้วก็ไม่ได้ขอโทษกันแบบมุบมิบเป็นการขอโทษกันต่อหน้าสักขีพยานสักประมาณสิบกว่าคน ซึ่งในที่นั้นก็จะรวมไปถึงคุณหมอทศพรซึ่งเป็นอดีตสส ของพรรคเพื่อไทยแล้วก็คุณอมรัตน์จากสส ก้าวไกลก็ร่วมเป็นสักขีพยาน รวมอยู่ด้วยคุณผู้ชมครับเหตุการณ์นี้มันมันคืออะไรอ่ะ มันไม่ควรจะเกิดขึ้นมันห่ามมากนะมันอุกอาจต้องใช้คำว่าแบบนี้มันอุกอาจ อยู่ในสถานที่สาธารณะโล่งโจ้งคนเป็นร้อยเป็นพัน อยู่หน้าอาคารรัฐสภาซะด้วยซ้ำไป ถึงขนาดกล้าที่จะปรีออกมาจากค่ายทหารมาล็อกชาวบ้านเลยนะครับ แล้วก็มาสั่งเลยนะ ว่าให้ลบให้นู่นนี่นั่น นี่ขนาดแบบ อยู่กลางแดดกลางแจ้งนะครับอยู่ในที่สาธารณะเนี่ย ยังเหิมเกริมยังอุกอาจขนาดนี้ แล้วไม่ต้องคิดเลยครับว่าถ้าอยู่ในที่ลับตา อยู่ในสถานที่อื่นเนี่ย จะทำอะไรได้มากกว่านี้หรือเปล่า สังคมไทยไม่ควรเดินไปในลักษณะนี้นะครับไม่ว่ากับฝ่ายไหนนะ ไม่ว่ากับฝ่ายไหนมันคือการคุกคามมันคือความป่าเถื่อนอย่างหนึ่ง ไม่ว่ากับฝ่ายไหนผมย้ำนะครับอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นไทยภักดีอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นกลุ่มนักศึกษาที่เคลื่อนไหวอยู่ณขณะนี้หรือใครก็ตามแต่ ไม่ควรจะมีเจ้าหน้าที่รัฐคนไหนทั้งในและก็นอกเครื่องแบบ ที่จะไปจู่โจมไปล็อกไปบังคับให้ทำโน่นทำนี่ เรื่องนี้อุกอาจเหิมเกริมและมันสะท้อนให้เห็นถึง ถึงความคิด อย่างน้อยๆก็ทหารนอกเครื่องแบบสามคนนี้ ว่าเขาไม่มีความเกรงกลัวอะไรเลยนะครับ ถ้าเป็น คนทั่วไปเนี่ยเฮ้ยเราจะไปล็อกเขาต่อหน้าพื้นที่ชุมนุมต่อหน้าที่สาธารณะอาคารรัฐสภาแบบนี้เนี่ยเฮ้ยเขาจะดูไม่ดีหรือเปล่าเฮ้ยคนทั่วไปต้องคิดแบบนี้ แต่นี่กล้าที่จะบุกเข้าไป กล้าที่จะฝ่าเข้าไป แย่นะครับสังคมไทยถ้า เป็นแบบนี้เรื่องของการถกเถียงทุกเรื่อง มันเถียงกันได้หมดล่ะครับมันวิเคราะห์มันวิจารณ์มันต่อสู้ทางด้านความคิดกันได้หมด แต่ถึงขนาดใช้ชายฉกรรจ์ถึงขนาดบุกเข้ามาล็อกกันแบบนี้เนี่ย มันเป็นเรื่องที่อันตราย และทหารเองก็ไม่ได้มีอำนาจแล้วก็มาแบบโอ้โหคุณผู้ชมเห็นในคลิปที่ หลายคนนำเสนอไหมฮะ หน้าตาแต่ละคนไม่ใช่ว่าไปเหยียดหน้าตานะครับแต่หน้าตาก็ไม่น่าไว้วางใจอะครับคือ ยุคนี้สมัยนี้หน้าตาดีก็อาจจะไม่ดีข้างในก็ได้หน้าตาไม่ดีอาจจะดีข้างในก็ได้ แต่ใครจะไว้วางใจได้จู่ๆมาบอกว่าแค่หัวเกรียนเนี่ยนะแล้วมาบอกว่าเป็นทหารนอกเครื่องแบบเป็นใครก็กังวล เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะฮะ เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ ใหญ่มากที่ผู้บัญชาการทหารบก ที่รัฐมนตรีกลาโหมก็คือพลเอกประยุทธ์ที่นายกรัฐมนตรีต้องชี้แจงเลยนะครับ เพราะมันคือตัวอย่างของการคุกคามแบบจงครึ่ม ใช้คำว่าจงครึ่มเลยนะฮะ อย่างถึงที่สุดครับ